The Sneak วันนี้พาทุกคนมาชมบ้านเดี่ยว 3 ชั้นในสไตล์ European Classic กันค่ะ โดยเขาออกแบบมาเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะถึง 578 ตารางเมตร พร้อมกับมีลิฟต์ให้ด้วยภายในตัวบ้าน ซึ่งที่นี่ก็คือโครงการ The Welton พระราม 3 ค่ะ
โดยโครงการนี้นะฮะผมเคยพาทุกคนมาดูกันแล้วนะครับในสมัยเขาเปิดตัวโครงการใหม่ๆในส่วนของบ้านทาวน์โฮมแล้วก็บ้านเดี่ยวแบบแรกครับแต่ในวันนี้พิเศษหน่อยนะครับเราจะพามาดูบ้านเดี่ยวหลังใหญ่สุดในโครงการที่เหลือเป็นหลังสุดท้ายแล้วด้วยนะครับซึ่งหลังนี้เขาจะขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์กับเครื่องใช้ไฟฟ้าตกแต่งทั้งหมดเลยในราคา 85 ล้านบาทของจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมกับแป้งไป sneak กันเลยครับ
ทำเลของโครงการอยู่ในย่านพระราม 3 ค่ะ ในเขตยานนาวาติดกับถนนนนทรีซึ่งเป็นถนนรองเข้ามาจากถนนวงแหวนอุตสาหกรรมได้ค่ะ เป็นถนนที่ใช้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเชื่อมกับถนนเส้นทางอื่นๆได้หลากหลายทีเดียว โดยโซนพระราม 3 เนี่ยถือเป็นย่านที่อยู่ใกล้เมือง ซึ่งเป็นแหล่งงานสำคัญอย่างสาทรแล้วก็พระราม 4 ค่ะ ขับรถไปประมาณ 15-30 นาทีเท่านั้น และตัวโครงการยังไม่ไกลจากทางด่วนสำคัญของกรุงเทพถึง 2 เส้นทาง อย่างทางด่วนเฉลิมมหานคร และทางด่วนศรีรัตน์อีกด้วยค่ะ ส่วนสภาพแวดล้อมไม่ไกลจากโครงการจะมีทั้ง community mall ต่างๆ โรงเรียนเอกชนทั้งหลักสูตรไทยและหลักสูตรนานาชาติหลายแห่งเลยค่ะ
ก่อนที่จะพาไปดูตัวบ้านนะครับผมอยากจะ recap ภาพรวมของตัวโครงการสั้นๆให้ทุกคนฟังนิดนึงครับโครงการนี้เป็นโครงการสเกลที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ10ไร่กับจำนวนบ้านทั้งหมด53หลังซึ่งเขาจะมีบ้าน2ประเภทก็คือบ้านทาวน์โฮมที่อยู่โซนด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็บ้านเดี่ยวที่อยู่โซนด้านในได้เป็นความเป็นส่วนตัวหน่อยนะครับและสิ่งที่สำคัญที่โครงการนี้ตั้งใจใส่มาก็คืองานดีไซน์ของงานสถาปัตยกรรมของตัวอาคารนั่นเองก็คือสไตล์ European Classic ครับสไตล์เนี่ยก็คือเราจะเห็นตั้งแต่ตัวทาวน์โฮมคลับเฮาส์หน้าตาตัวบ้านเดี่ยวนะฮะแต่มันจะเด่นชัดไม่ได้นะครับถ้าตัวโครงการนี้มีเสาไฟฟ้าโครงการนี้ก็เลยเอาสายไฟสายเคเบิลต่างๆร้อยท่อลงใต้ดินทั้งหมดเลยนะฮะทำให้เวลาที่เรามองตัวหน้าบ้านของเราเนี่ยก็จะเห็นความเรียบร้อยงานอาคารสถาปัตยกรรมแบบได้เต็มตาเลยนะครับนอกจากนี้ถนนก็เช่นเดียวกันครับถนนทั้งโครงการเนี่ยเขาจะมีการทำเป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์ที่เป็นโทนสีเข้มๆแบบนี้ทั้งโครงการเลยครับส่งเสริมภาพรวมของตัวโครงการให้ดูคลีนดูสะอาดตาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะหรืออย่างถนนตรงโซนทาวน์โฮมตรงเนี้ยก็จะเห็นว่าระยะค่อนข้างกว้างหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้มีเสาไฟฟ้ามาเกะกะหน้าบ้านแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าโซนบ้านเดี่ยวเนี่ยเขาจะมีการปลูกต้นไม้ที่เป็นฟุตบาทด้านหน้าบ้านซึ่งระหว่างทางที่เราขับเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นความร่มรื่นพอสมควรเลยครับ
มาดูส่วนกลางของที่นี่กันบ้างค่ะ เขามีคลับเฮาส์ให้ใช้งานด้วยนะคะทุกคน ซึ่งตัวคลับเฮาส์เนี่ยเขาจะตั้งอยู่บริเวณโซนด้านหน้าของโครงการค่ะ แล้วก็สไตล์การออกแบบเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับตัวบ้านของที่นี่เลย ก็ดูกลมกลืนกันดีนะคะ โดยบริเวณด้านหน้าคลับเฮาส์เนี่ยเขาจะออกแบบเป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้งค่ะ ซึ่งบริเวณพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะยกขึ้นมาสูงเหนือจากบริเวณถนนเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวประมาณเมตรกว่าๆเลย แล้วก็พื้นที่โดยรอบเนี่ยจะมีการปลูกต้นไม้ทำเป็นกำแพงช่วยพรางสายตาทำให้เวลาลูกบ้านมาใช้งานสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะได้ความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ตัวสระเนี่ยเขาจะใช้เป็นระบบเกลือค่ะ ความยาวสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25 เมตร ดังนั้นก็จะใช้ว่ายน้ำออกกำลังกายได้จริงจังเลย แล้วก็ใครอยากมาแช่น้ำพักผ่อนนะคะเขาก็มีโซนจากุซี่แยกไว้ให้ค่อนข้างเป็นสัดส่วนทีเดียว แล้วก็สำหรับน้องๆหนูๆนะคะเขาจะมีโซนตื้นๆ แยกเอาไว้ให้ค่อนข้างเป็นสัดส่วนดีเลยค่ะ ทีนี้มาดูฟังก์ชันภายในอาคารกันบ้างค่ะ ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะออกแบบเป็นเหมือนพื้นที่ล็อบบี้ให้เราสามารถใช้รองรับแขกหรือว่าจะมานั่งพักผ่อนก็ได้นะคะ ภายในมีการจัดเป็นชุดเก้าอี้นั่งเล่นพักผ่อนไว้หลายชุดทีเดียวค่ะ ส่วนชั้น 2 นะคะเขาจะมีห้องฟิตเนสค่ะ ที่ภายในเนี่ยมีเครื่องออกกำลังกายมาให้ประมาณ 11 เครื่อง ทั้ง cardio แล้วก็ weight training เลยค่ะ โดยห้องนี้นะคะจะอยู่บริเวณนี้เลยทำให้เวลาใช้งานเนี่ยก็จะสามารถ take view สระว่ายน้ำได้บรรยากาศค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ชั้น2เนี่ยเขาจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งอยู่ปีกฝั่งนี้ค่ะ จะเป็นห้อง library นะคะ เป็นเหมือนห้องสมุดให้เรามานั่งอ่านหนังสือเงียบๆเป็นส่วนตัวได้เช่นกันค่ะ และก่อนพาไปดูบ้านกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์พาไปดูโครงการแบบนี้แป้งกับพี่ปั้นก็อยากจะฝากทุกคนให้กดไลค์กด
อืม
Subscribe ช่องของพวกเราไว้ด้วยค่ะ ThinkofLiving เรามีคลิปอัปเดตใหม่กันทุกสัปดาห์เลยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
ครับ ครับผมแล้วก็ที่อยู่ด้านหลังพวกเรานะฮะเป็นบ้านใหญ่สุดในโครงการนี้และเป็นหลังสุดท้ายอย่างที่บอกไปแล้วนะฮะซึ่งบ้านหลังนี้เขาจะขายพร้อมตกแต่งเฟอร์ทุกอย่างเลยนะครับในราคา 85 ล้านบาท บ้านหลังนี้คือแบบที่ชื่อว่า Prestige 2นะครับพื้นที่ดินน่ะอยู่ที่ 73.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 578 ตารางเมตรนะฮะเป็นบ้าน 3 ชั้นพร้อมลิฟต์ในตัวนั่นเองนะครับซึ่งเรามาดูกันว่าตัวบ้านหลังนี้เขาจะได้อะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ดีไซน์ของตัวบ้านก่อนแป้ง
ค่ะ
คือบ้านในโครงการนี้ทุกๆแบบเลยไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮมหรือว่าบ้านเดี่ยวอย่างที่บอกไปนะฮะเป็นในทิศทางเดียวกันหมดเลยก็คือสไตล์ European Classic ซึ่งผมว่าสไตล์เนี้ยทางโครงการตั้งใจทำมากๆ เพราะว่า detail ของ facade ด้านหน้าบ้านอ่ะมันค่อนข้างเยอะมากๆเลย
ค่ะ
โดยสิ่งแรกที่เห็นก่อนเลยก็คือตัว facade ด้านหน้าบ้านอ่ะมีการเซาะร่องตามแนวผนัง หรือทำเป็นกรอบ layer เป็นชั้นต่างๆ ที่ตกแต่งตามรอบๆ
ค่ะ
หน้าต่าง ประตูเสาตกแต่งต่างๆอ่ะมีเยอะมากๆเลยนะครับ ตัวหน้าต่างก็เลือกใช้เป็นลักษณะของการตีตารางลูกฟักด้วยนะฮะหรือแม้กระทั่ง pattern ตรงเหล็กระเบียงชั้น2อ่ะก็ทำเป็นลวดลายต่างๆ
ค่ะ
ตกแต่งให้มันอิงกับสไตล์ยุโรปหรือว่าคลาสสิกหน่อยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือมีการใช้เส้นสายซุ้มโค้งแนว arc ด้วยจะเห็นตั้งแต่ที่บริเวณชั้น3อ่ะ รอบๆประตูหน้าต่างก็มีการใช้แล้ว หรือที่เด่นๆมากๆอะแป้งก็คือตรงประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านตรงนี้ จะเป็นซุ้มโค้งขนาดใหญ่มันทำให้ตัวทางเข้าบ้านมันจะดูโอ่อ่าแล้วก็ดู
อืมค่ะ
grand ขึ้นด้วยนะครับ
ทีนี้มาพูดถึงระบบการก่อสร้างของที่นี่กันบ้างค่ะ เขาใช้เป็นระบบก่อสร้าง conventional ค่ะก่ออิฐฉาบปูนแล้วก็จะใช้เป็นอิฐแดง
ครับ
ซึ่งข้อดีของการใช้อิฐแดงของที่นี่ก็คืออย่างแรกเลยมันจะค่อนข้างแข็งแรง
ครับ
รับน้ำหนักได้ค่อนข้างดี แล้วลักษณะของผนังที่นี่นะคะ เขาจะใช้เป็นผนังก่อ2ชั้น
สองชั้นด้วย
ใช่พร้อมกับเว้น air gap ตรงกลาง ซึ่งก็จะช่วยป้องกันเรื่องเสียงรบกวนเข้าไปสู่ภายในตัวบ้านได้ดี
ครับ
นอกจากนั้นก็คือยังช่วยลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านได้อีกหนึ่งต่อด้วย
กันเสียงได้ด้วยเนาะเพราะมี air gap ตรงกลาง
อืม
นะครับแล้วก็มาดูด้านหน้าบ้านกันก็คือมีทางเข้าบ้าน2ชุด
อืม
ชุดแรกสำหรับคนเดินเข้าออกเป็นประตูเหล็กบานสวิงบานคู่ตรงนี้นะฮะ
อ่า
อีกชุดหนึ่งก็คือสำหรับรถยนต์เข้าออกตรงนี้ครับ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นประตูรั้วเหล็กรางเลื่อนนะ
อืม
ทางโครงการเขาติดมอเตอร์เป็นระบบอัตโนมัติเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากพูดถึงก็คือเรื่องของโครงสร้างครับ
อืม
โครงสร้างที่จอดรถที่เรายืนอยู่ตรงนี้ทั้งหมดทั้งผืนเลยนะฮะรวมไปถึงลานซักล้างรอบๆด้วยอันนี้จะเป็นโครงสร้างเข็มเดียวกับตัวบ้าน
ค่ะ
ปกติมักจะไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้สักเท่าไหร่นะแป้งบางทีเราอาจจะเห็นบางโครงการที่อาจจะแยกรอบๆเนี่ยเป็นโครงสร้างเข็มสั้นแต่นี่คือโครงสร้างรับน้ำหนักเข็มเท่าตัวบ้านหมดเลย
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นข้อดีก็คือเราไม่ต้องกลัวการแคร็กหรือว่าการทรุดตัวที่พื้นที่เขาเตรียมมาให้เหล่านี้เลยนะฮะ
อืม
บ้านหลังนี้จอดรถได้4คันนะครับตรงโซนนี้เรียงหน้ากระดาน3คันแล้วก็ซอยไปด้านในอีกคันหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีเรือนเล็กๆแยกออกมาอีกส่วนหนึ่งแป้ง
ค่ะ สามคัน อืม เป็นสองส่วนเลย
ตรงส่วนนี้ก็คือพื้นที่เป็นห้องพักผ่อนสำหรับห้องแม่บ้านหรือว่าคนขับรถมีห้องพักผ่อนมาให้2ห้องเลยนะฮะผมเชื่อว่าคนที่อยู่บ้านระดับโครงการเนี่ยอาจจะมีรถหลายคันบางบ้านก็มีคนขับรถให้มาอยู่ประจำหรือบางบ้านก็จะมีพี่เลี้ยงเด็ก
อืม อืม ค่ะ อืม
หรือว่าเมดเนี่ยก็มาใช้2ห้องนี้ได้เขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวมีพื้นที่วางเครื่องซักผ้าอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าด้านหลังเนี่ยก็มีพื้นที่ที่เขาทำเป็นแบบปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยเลย
ค่ะ อืม ค่ะเป็นเหมือนร้านซักล้างเนาะ
floor drain แบบ ฝังพื้นมาให้เลยอ่ะงาน detail มากๆหรือว่า
อืม ค่อนข้างเรียบร้อยเลย
หลังคาบางส่วนตรงนี้เขาจะมีการใช้วันหลังคาวัสดุโปร่งแสง
อืม
ทำมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะแล้วก็ที่พี่ชอบก็คือแนวรั้วฝั่งด้านหลังบ้านเนี่ย
ค่ะ สูงมาก
สูงมากๆทุกคนเมื่อกี้เราไป survey ดูบ้านมาทั้งหลังแล้วนะฮะ
อืม
แนวรั้วและแนวฝั่งด้านหลังบ้านที่เขาทำไว้ให้เนี่ยทางสายตาจากฝั่งด้านหลังสูงไปจนถึงประมาณชั้น2เลยนะฮะก็ได้ความเป็นส่วนตัวดีนะครับด้านข้างของแป้งตรงนี้ก็มีพื้นที่ห้องเก็บของมาให้ด้วย
ค่ะ มีเป็นห้องเก็บของเรียบร้อยเลย
นะฮะ ส่วนทางเข้าบ้านมีอยู่2จุดนะทุกคนจุดแรกก็คือจุดที่อยู่ตรงนี้นะอันนี้จะเป็นประตู
ค่ะ อืมจากที่จอดรถ
จากที่จอดรถนะฮะมี digital door มาให้เลยนะครับเข้าไปจะอยู่ใกล้ๆกับบันได
อืม
จุดที่2เนี่ยจะอยู่ตรงทางเข้าด้านหน้าอย่างที่บอกไปซึ่งตัวเนี้ยเวลาที่เรามีแขกมาเนี่ยหรือว่าเราเดินกลับเข้ามาในบ้านเราไปใช้ตรงนั้นก็ได้เพราะว่าประตูมันจะดู OR
ค่ะ
เขาจะให้เป็นประตูบานไม้สักบานคู่มาให้ด้วยพร้อม
อืม
digital door lock มาให้ด้วยครับ เข้ามาด้านในบ้านแล้วนะครับ ในส่วนนี้ส่วนแรกจะเป็น Welcome Foyer ที่สูงโปร่งมากๆเลย
อืม
อย่างที่บอกไปว่าบ้านหลังนี้ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะครับ เราจะเริ่มเห็นเฟอร์นิเจอร์ตั้งแต่ส่วนแรกตั้งแต่เข้าบ้านแล้วอย่างข้างๆแป้งก็จะเป็นพวกชั้นวางของสะสมอะไรต่างๆ
ค่ะ อืม พร็อพพวกนี้ก็ได้เนาะ
ตู้เก็บของ พ็อปก็ได้นะทุกคน
อืม
ซึ่งเขาจะออกเป็นแนววินเทจวินเทจคลาสสิกหน่อยๆนะครับ แล้วก็จาก Welcome Foyer ตรงเนี้ยผมอยากพาทุกคนมาดูฝั่งข้างๆกันตรงนี้ คือบ้านหลังเนี้ยเขาจะมีการออกแบบพื้นที่
ค่ะ
Double Volume เชื่อมตั้งแต่ทางเข้าด้านหน้าบ้านอะมาตรงสู่ตรง
อืม
living area ส่วนนี้
ค่ะ
ทุกคนตรงส่วนนี้สูงมากๆนะ
อืม
6.8 เมตรนะฮะทำให้บรรยากาศบริเวณทางเข้าด้านหน้าบ้านกับตรงโซน living อะดู
อืม
สูงโปร่งสบายตามากๆ จริงๆ ตรงนี้ช่องแสงค่อนข้างเยอะเนาะแป้งเนาะแต่ว่าตอนนี้ถ้าใครรู้สึกว่าอยากได้ความเป็นส่วนตัวหน่อยแล้วก็ปิดผ้าม่านโปร่งแบบนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ทางโครงการติด chandelier อันนี้มาให้ด้วย
ใหญ่มาก
จริงๆ พื้นที่สูงแบบนี้ถ้าเราไม่มี chandelier มันจะดูโหวงๆนิดนึงเนาะอันนี้เขาก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว
อืมค่ะ
นอกจาก chandelier เนี่ยก็จะเห็นว่าในบ้านเนี่ยมันก็มีการเล่น
อืม
lighting ตกแต่งไฟตามโคมระย้าโคมกิ่งต่างๆ มาให้
อืม
เข้ากับคอนเซปต์ของ European Classic นั่นเองฮะ
ค่ะทีนี้มาดูโซนหน้าบ้านอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างค่ะทุกคนฝั่งนี้เลยพอเข้ามาปุ๊บฝั่งซ้ายจะเป็นโซน
ครับ living
รับแขกแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นโถงบันไดค่ะทุกคนซึ่งด้านข้างบันไดนะคะจะมีประตูที่เปิดเชื่อมไปยังพื้นที่จอดรถอย่างที่พี่ปั้นบอกไปนะคะแต่ว่าตรงนี้จะมีเป็น
ครับ ใช่ ครับ
step นิดนึงแล้วก็ด้านข้างประตูเนี่ยจะมีห้องอยู่2ห้อง
ครับ
ซึ่งเป็นห้องเก็บของค่ะเราสามารถเก็บพวกอุปกรณ์เล่นกีฬาอย่างเล่นกอล์ฟแบบเนี้ย
อ๋อ จักรยานพับก็ได้ไหม
ได้
ได้เนาะ
เก็บห้องนี้ได้เลยแล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าบ้านหลังเนี้ยเขามีพื้นที่เก็บของมาให้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะก็จะเหมาะสำหรับบ้านหลังใหญ่ๆเนาะเราสามารถเก็บของได้เยอะแยก
อืม อ่า
category ได้บ้านก็จะดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น
ใช่
ซึ่งมีมาให้ทั้งที่เป็นห้องสัดส่วนแบบนี้แล้วก็ที่เป็น built-in มาให้ยิบยิบย่อยๆอีกหลายจุด
มีตรงนี้ด้วยทุกคน
อ่า
นี่ที่เขาฝังไว้ให้
เปิดโชว์ซะหน่อยได้ไหม
เปิดโชว์
นี่ค่ะเป็น
ที่เก็บรองเท้า
ใช่
เก็บได้อีกหลายคู่เลย
แล้วก็ดูเรียบร้อยดีเลยนะทีแรกดูไม่ออกเลย
ใช่ นอกจากนี้นะฮะอย่างที่แป้งบอกไปว่าบ้านหลังนี้เขามีพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะใช่ไหมจะมีอีกจุดหนึ่งที่เขาเตรียมไว้ให้เป็นห้องที่สำหรับวางตู้เซฟด้วย
อืม อ่า
ห้องเนี้ยจะใส่ตู้เซฟไซส์กลางกับไซส์ใหญ่ได้ประมาณหนึ่งแต่เราจะไม่บอกทุกคนว่าอยู่ตรงไหนเพื่อความปลอดภัยของเจ้าของบ้านนะครับ
ค่ะ อืม ทีนี้ไปดูกันต่อค่ะ
ครับผม
ฝั่งนี้ยังไม่หมดนะคะโซนด้านในตรงนี้จะมีห้องน้ำ
อืม
powder room ดังนั้นเนี่ยเวลามีแขกไปใครมาใช้ห้องน้ำนี้ค่อนข้างสะดวกเนาะแล้วก็ตรงนี้เลยลิฟต์ของบ้านหลังนี้ค่ะทุกคนซึ่งเหมาะเลยสำหรับบ้าน3 ชั้นเนาะ
ครับ ใช่ อ่า บ้านสามชั้น
สมาชิกภายในบ้านทุกคนเนี่ยสามารถใช้ลิฟต์แล้วก็ access ไปยังพื้นที่ชั้น2ชั้น3ได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะแล้วลิฟต์ของเขาเนี่ยให้เป็นระบบสลิงด้วยเนาะพี่ปั้น
ครับ
ซึ่งเวลาใช้งานจะค่อนข้างเงียบค่ะความปลอดภัยสูง
อืม
ห้องโดยสารนะคะ เวลาเคลื่อนขึ้นลงเนี่ยจะมีความนุ่มนวล
อ่า
แล้วก็ตัวลิฟต์นะคะ ประตูของเขาเนี่ยจะกว้างพอสำหรับรองรับการใช้งานวีลแชร์แล้วก็รถเข็นเด็กได้เลย
อืม จริงๆแล้วข้อดีของการมีลิฟต์เนี่ยนอกจากขึ้นลงสะดวกแล้วเนี่ยมันยังปลดอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือผู้สูงอายุถ้าเราพามาอยู่ด้วยนะเขาจะอยู่ชั้นไหนก็ได้เพราะเขาสามารถใช้งานได้สะดวกนั่นเองนะฮะแล้วมาต่อที่ฝั่งด้านหลังบ้านกันบ้างตอนนี้เราพามาดูฝั่งด้านหน้าบ้านครบไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งด้านหลังบ้านเนี่ยก็คือโซนของ dining หรือว่าพื้นที่รับประทานอาหารอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกสนใจก็คือการตกแต่ง
ค่ะ
interior ของบ้านหลังนี้นะอย่างเช่นตรงโซนเนี่ยเราจะเริ่มเห็นงานไม้ครับที่ตกแต่งตามแนวของเสาผนังฝ้า
ฝ้าด้วย
เป็นการแบบเก็บ detail เล็กๆน้อยๆค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่กินข้าวกับครัวฝรั่งที่
อืม
เรียกว่าได้ช่องแสงรอบด้านขนาดใหญ่เลยแต่จะ fade ไปทางมุมมองด้านหลังบ้านค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นแบบช่องแสงแบบ
ค่ะ อืม
high ceiling เกือบเต็มฝ้าเลย
ค่ะ
ทุกคนพื้นที่ตรงเนี้ยสูงประมาณ3เมตรนะเรียกว่าเป็นระยะความสูงจากฝ้าที่ค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทานข้าวที่ทางโครงการเตรียมไว้ให้นะฮะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารแบบ8ที่นั่ง
อืม ค่ะ
พร้อมโคมระย้าตกแต่งตรงนี้ครับ
ทีนี้มาดูครัวฝรั่งกันบ้างค่ะทุกคน
อยู่ติดๆกันเลยทุกคน
อยู่ใกล้กันเลยซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขามีมาให้ทั้งครัวฝรั่ง
อืม
แล้วก็ครัวไทยแล้วทั้งสองโซนเนี่ยมีเคาน์เตอร์ครัวครบชุดมาเลย
อ่า ได้แบบนี้เลย
ใช่เรามาดูครัวฝรั่งกันก่อนค่ะบริเวณนี้จะเป็นแบบครัวเปิดโปร่งๆเนาะแล้วก็เราจะได้เคาน์เตอร์ครัว
ครับ อืม ครับ
L shape ด้านหลังเซตใหญ่พร้อมกับ
ครับ อ่า
island ตรงกลาง
พี่ชอบอันนี้มากๆเลยอ่ะ
ทำไมคะ
มันเหมือนว่าเป็นพื้นที่ที่ให้เราอะเตรียมแบบพวก breakfast เบเกอรี่เตรียมน้ำชาอะไรต่างๆแล้วมันอยู่ใกล้โต๊ะกินข้าวมันเสิร์ฟง่าย
อ่า ค่ะ ทำกินกันง่ายๆตรงนี้ได้เนาะแล้วก็
ครับ
top ครัวของเขาเนี่ยจะใช้เป็นหินธรรมชาติลวดลายสวยงามแบบนี้เลย
อืม
แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะจะเป็นอ่างล้างจาน1หลุมยี่ห้อ Mex
ครับ
แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าด้านหลังนี่ให้มาค่อนข้างเยอะเลยอย่างตรงนี้ก็จะได้เป็นตู้เย็นไซส์ใหญ่
อ่า
เปิดแบบ2 บานแบบนี้ได้ค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเตาไมโครเวฟแล้วก็เตาอบด้านข้างพี่ปั้นตรงนี้เนี่ยจะได้เป็นที่ดูดควันพร้อมกับนี่
เป็นบานคู่เนาะ ครับผม อืม
เครื่องปิ้งขนมปังแล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนให้มาแบบนี้เลยพร้อมทำอาหารเลยเนาะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ค่ะใครมีแบบจานชามสวยๆเนี่ยก็สามารถมาโชว์ตรงนี้ได้นะเพราะว่าเขาจะเป็นหน้าบานกระจกพร้อมกับมีไฟซ่อนมาให้เรียบร้อยเลย
อ๋อ ของสเม็ด ครับ ครับผม อ่า หรือว่าใครเป็นสายไวน์ก็ปรับชั้นวางตู้ให้มันเป็นแบบพื้นที่เก็บไวน์หรือแบ่งเป็นโซนตู้เก็บไวน์ใน area ตรงนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะทีนี้มาดูครัวไทยกันบ้างค่ะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยประตูอยู่ใกล้ๆกันก็ใช้งาน
ติดๆกันเลย
connect กันได้ดีเลยภายในห้องก็นี่ค่ะมีเคาน์เตอร์ครัว
ครับ เออใหญ่นะ
U shape แบบนี้เลยพื้นที่เตรียมอาหารเยอะ
เออจริงๆพี่ว่าแบบมาช่วยกันทำอาหารประมาณ3คนน่ะก็ยังไม่อึดอัดนะสบายเลย
สบายเลยไม่เดินชนกันเนาะแล้วก็ชุดครัวที่ได้ตรงนี้จะเป็นอ่างล้างจาน2หลุมและ
ครับ ครับผม
ใช้งานได้ค่อนข้างจริงจังแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเตา 2หัวพร้อมกับที่ดูดควันมาให้แล้วก็มีตู้เย็นให้อีกแล้ว
เตาแก๊ส ครับ อืม คือมีตู้เย็นอันที่2มาให้เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยค่อนข้างใหญ่บางทีด้านนอกอ่ะอาจจะเก็บพวกเบเกอรี่อาหารต่างๆส่วนด้านในก็มาเก็บของสดตรงนี้ก็ได้
ค่ะ แล้วก็ที่แป้งชอบในห้องครัวนี้ก็คือเขาจะมีช่องเปิด2ฝั่งเลยเวลาทำอาหารหนักๆเนาะก็เปิดให้ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ
ครับ อืม บันไดของบ้านหลังนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะ เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับที่สำคัญคือผมชอบทั้งลุกตั้งลุกนอนนะแป้งลุกตั้งมันไม่ชันมากเกินไป
อืม ค่ะ
แล้วก็ลุกนอนนะมันลึกด้วย
อืม
คนเท้าใหญ่
กว้าง
เดินได้ค่อนข้างง่ายนะฮะเขาปิดผิวทั้งลุกตั้งลุกนอนเป็นพื้นไม้สักแบบนี้นะฮะ
อืม
รวมถึงชันพักกว้างๆเลยกลับตัวได้ค่อนข้างง่าย เมื่อกี้ก็เดินขึ้นพร้อมกันก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะครับ
ค่ะ อืม
และที่ชั้นบนน่ะพื้นจะเปลี่ยนไปด้วย ที่เราเห็นเป็นลวดลายไม้อันนี้คือพื้นไม้จริงนะ
ค่ะ
ตัวโครงการนะตั้งแต่ที่ชั้น 2 ขึ้นไปอาจจะได้เป็นพื้นปาเก้ไม้สักนะครับ
อืม
แล้วก็ชั้นนี้จะมีทั้งหมด 3 ห้องด้วยกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องแรกสุดด้านในตรงนี้ก่อนครับ
ค่ะ
ห้องนี้ก็คือ Family Area หรือว่า Living Area จุดที่ 2 แป้ง
อ่า
จริงๆแล้วเมื่อกี้เราพาทุกคนไปดู Living Area หลักที่ด้านล่างที่ได้ Double Volume ไปแล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ
บางทีตรงนั้นน่ะเราอาจจะใช้เป็นพื้นที่รับแขก บางทีมีแขกมาก็จะเห็นความโอโถของ chandelier
อื ม
ความโปร่งของบ้าน แต่ว่าบางทีจะมีสมาชิกอยู่ในบ้านใช่ไหมลูกๆ
ค่ะ
หรือว่าภรรยายังอยากนั่งดูทีวีอยู่ เขาก็มาใช้งานห้องนี้ได้พร้อมกัน
อืม ค่ะ
2 จุดนะครับก็เป็นห้องที่นั่งได้ประมาณ
อืม
5 คนได้เนาะ
อืมสบายสบายค่ะ
ได้ช่องแสงขนาดใหญ่ฝั่งด้านหลังบ้านนะครับที่ผมบอกว่ามีแนวรั้วด้านหลังบ้านเนี่ยสูงมาจนถึงตรงนี้เลยนะ
อืม โอ้บังถึงตรงนี้เลยค่ะ
ใช่ แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ห้องรับแขกห้องนั่งเล่นที่สามารถมองเห็นโคมไฟ chandelier ได้ด้วยครับ
ค่ะ
ถัดมาไปดูห้องที่ 2 กัน
อืม
บ้านหลังนี้มี 4 ห้องนอน ถัดไปที่เราจะพาไปดูเป็นห้องนอนไซส์เริ่มต้น
ไซส์เริ่มต้นเนาะ
ที่อยู่ข้างๆกันนะฮะ อันนี้จะเป็นห้องนอนธีมแบบสีขาวๆครีมๆนวลๆหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ห้องนี้วางเตียงที่อยู่ตรงกลางจะ queen size หรือ king size ก็ได้นะ จริงๆระยะด้านข้างมันค่อนข้างเยอะนะฮะ
ค่ะ อืมเหลือเยอะเลย
เราจะได้เฟอร์นิเจอร์ตามนี้นะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เขาถูกออกแบบคร่าวๆไว้ว่าห้องนี้เป็นห้องผู้สูงอายุก่อน ดูได้จากตรงห้องน้ำ
อืม
เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่
พื้น ราบ
ได้ประตูบานเลื่อนแบบนี้นะครับ
เอาดูประตูก่อน
แล้วก็ตรงเนี้ยจะไม่มี
อืม
step เลยนะฮะ จะมีเป็น
ค่ะ
drain นิดนึง แล้วก็พวกรางระบายน้ำฝังพื้นด้วยนะฮะ
อืม
ระยะในห้องน้ำค่อนข้างกว้างนะแล้วก็จะแยกโซนพื้นที่อาบน้ำกับโซนแห้งไว้ให้ตรงนี้ครับ
ค่ะทีนี้ไปดูห้อง Master Bedroom กันบ้างค่ะพี่ปั้นอยู่ใกล้ๆเลยแต่ว่าห้องค่อนข้างใหญ่เข้ามาปุ๊บ
ครับ ติดกัน
ยังไม่เจอเตียง
ยังไม่เจอเตียง
อาจเจอโถงเล็กๆตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนซึ่งพื้นที่ด้านข้างตรงที่พี่ปั้นยืนอยู่ตรงเนี้ยเขาจัดไว้เป็นเหมือนพื้นที่นั่งทำงานส่วนตัวภายในห้องได้
ครับผม โต๊ะเช็คอีเมลได้
แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีเป็นชั้นเก็บของวางหนังสือได้เยอะเลยแล้วก็ตำแหน่งเนี้ยค่อนข้างบรรยากาศดีเนาะเพราะว่าอยู่ติดกับโซนระเบียงซึ่งสามารถออกไปใช้งานได้นะคะ
ครับ ครับ เป็นระเบียงใหญ่ประมาณหนึ่งนะ
อืม
มีชุดโต๊ะเก้าอี้อยู่ด้านนอก ปลูกต้นไม้เพิ่มความร่มรื่นจากตรงระเบียงได้เนาะ
ค่ะ ทีนี้ไปดูกันต่อค่ะด้านข้างตรงนี้เป็นโซนที่แป้งค่อนข้างชอบเลยค่ะ
อันนี้คือ
Walk in closet พี่ป้านใหญ่มาก
อ๋อ ห้องแต่งตัวใหญ่มาก
ใช่ซึ่งเขาทำเป็นตู้เสื้อผ้า เต็มผนัง3ฝั่งเลยเก็บได้เยอะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยทำเป็น
เออ
island เนาะสามารถวางพวก
ครับ
accessory นาฬิกาต่างๆได้
อืม
แล้วก็นี่มีโต๊ะเครื่องแป้ง
ครับ
วางตรงกลางแบบค่อนข้าง grand เลย
จริงๆคนละฝั่งได้นะกระจกเนี่ยเห็นคนละฝั่ง
เราจะได้ไม่ต้องแย่งกันใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่แป้งก็ชอบฝั่งนี้เพราะว่ามองไปในกระจกปุ๊บ
อืม
นี่เห็น chandelier ในห้องน้ำเลย
โอ้
ด้านข้างตรงนี้เป็นห้องน้ำค่ะทุกคนไซส์ใหญ่เลยนะ
ห้องน้ำใหญ่มาก
ตรงกลางเนี่ยมองไปปุ๊บจะเป็นอ่างล้างมือ his and her ใช้งานพร้อมกัน2คนได้แล้วก็ห้องนี้อย่างที่บอกไปติดตั้ง
อืม ครับ
chandelier มันทำให้บรรยากาศภายในห้องเนี่ย
เออมันดู grand อะดูโอโถอะ
ดู luxury เนาะ
จริงๆไอ้โคมระย้าอะไรพวกเนี้ยถ้าความสูงจากพื้นถึงฝ้าในห้องน้ำมันไม่สูงอะ
มันจะอึดอัด
มันจืดอัด <laughs> อันนี้คือความสูงก็ทำมาเยอะประมาณหนึ่งนะทำให้ใส่พวกนี้ได้นะฮะ
ค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะให้เป็น bathtub แบบลอยตัวนะคะมาให้ดูสวยงามอยู่ข้างกับช่องแสงพอดีเลยบรรยากาศเวลาแช่พักผ่อนก็จะดูปลอดโปร่งแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะกั้นโซนไว้ให้ค่อนข้างเป็นสัดส่วนเลยเป็นห้องโถสุขภัณฑ์แล้วก็ห้องอาบน้ำภายในห้องอาบน้ำก็ใหญ่ทีเดียวนะคะ
ครับผม อืม ครับ อืม ครับ
เขามีการทำเป็นที่นั่งปูนไว้ให้แล้วก็ที่อาบน้ำเนี่ยจะได้เป็นทั้ง
อืม
hand shower แล้วก็ rain shower อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะบ้านของที่นี่เนี่ยเขาให้เป็นท่อน้ำเย็นน้ำร้อนทุกห้องนอนเลยค่ะพี่ปั้น
อืม อ่ะครับผม
ยังไม่หมดค่ะโซนห้องนอน อยู่ส่วนสุดท้ายของห้องนี้นะคะเป็นห้องใหญ่มากพี่ปั้น
ใหญ่มากเลยนะ เออ
ตรงนี้วางเป็นเตียง king size ได้สบายสบายด้านข้างเตียงเหลือเยอะ
ปูเลยเยอะมากอ่ะ
แล้วก็อีกแล้วติด chandelier มาให้อีกหนึ่งจุด
เออ
ส่วนระยะปลายเตียงนะคะอันนี้เขาวางเป็น sideboard แล้วก็ยังเหลือกว้างเนาะจริงๆจะวางเป็นโซฟาสตูอีกสักตัวก็ยังไหวนะคะทุกคนแล้วก็ห้องนี้เนี่ยเขาจะสามารถ
ครับ อืมอืม
access ไปยังระเบียงได้ด้วยดังนั้นก็จะได้เป็นช่องประตูสวยๆ2จุดมาด้วย
อ่า มีสองฝั่งเผื่อบางทีเนี่ยเราเปิดผ้าม่านต้นไม้ที่เราปลูกตรงระเบียงมันก็พรางสายตาจากด้านนอกก็ได้นะ
เห็นเขียวๆเนาะแล้วก็ตั้งแต่เราเดินมาจนถึงตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่าบ้านที่นี่เนี่ยเขาให้วัสดุค่อนข้างพรีเมียมเลยเนาะพี่ปั้น
อืม อืม ครับ
อย่างพื้นไม้เนี่ยก็ให้เป็นปาเก้ไม้สักอย่างที่พี่ปั้นบอกไปนะคะแล้วยิ่งในห้อง
อ่ะ
master เนี่ยจะได้เป็น pattern ลายก้างปลาด้วย
ใช่
ก็เป็น detail ที่ดูสวยงามสมกับราคานี้เลยแล้วอย่างนี้ข้างๆกันตรงนี้ที่เป็นประตู
ครับ อืม
หน้าต่างของที่นี่ทั้งหมดนะคะเขาจะเป็นกรอบอลูมิเนียมยูโรโปรไฟล์
ครับ
ที่เวลาใช้งานจับเนี่ยก็จะแน่นเต็มมือ
อ่า
แล้วก็จะช่วยป้องกันเสียงแล้วก็ป้องกันน้ำรั่วซึมได้ค่อนข้างดีทีเดียวเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือระยะฝ้าเพดานค่ะพี่ปั้นอย่างที่พี่ปั้นบอกไปว่าเราได้
อ่า
double volume แล้วใช่ไหมแล้วอย่างชั้น1ชั้น2เนี่ยฝ้าเพดานได้เป็น3เมตร
ครับ 3 เมตรสูงมาก
ซึ่งค่อนข้างสูงเนาะทำให้บรรยากาศภายในห้องนอนเนี่ยดูโปร่งมากๆแล้วอย่างชั้น3นะคะฝ้าเพดานก็จะสูงที่
อืม
2.7 ถึง 2.8 เมตรแล้วก็มองไปฝ้าพอดีนี่แอร์เขาก็ติดตั้งมาให้ด้วย
ครับ เออทุกคนเนี่ยคือเมื่อกี้จะพูดว่าบ้านหลังเนี้ยที่เราเดินมาในจุดหลักๆนี่คือมีแอร์ฝังฝ้าสี่ทิศแบบนี้ติดมาให้เลยนะจริงๆสำหรับบ้านพื้นที่เยอะๆอะเรื่องแอร์เรื่องใหญ่นะเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันติดตรงไหนดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
BTU มันพอหรือเปล่าโครงการนะเขาติดพวกแอร์เหล่านี้มาให้คือคิดมาให้เรียบร้อยแล้วล่ะหลักๆบ้านหลังนี้จะเป็นแอร์สี่ทิศทางแบบเนี้ย8ตัวแล้วก็จะมีห้องย่อยๆเนี่ยที่เป็นแอร์ wall type 4ตัวรวมเป็น12ตัวที่ติดตั้งมาให้เลยครับ มาต่อที่ชั้น 3 นะฮะ รอบนี้ไม่ขึ้นบันไดแล้ว ขออนุญาตใช้ลิฟต์บ้างนะครับ
อืม ค่ะ
ที่ชั้น 3 เนี่ยเขาจะมีห้องอีกหลาย ๆ ห้องเลยนะฮะ แต่ผมพามาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้ไม่ใช่ห้องนะทุกคน
อืม
แต่เป็น pantry ที่ทางโครงการเตรียมไว้ให้เลยนะฮะ
อ่า
เป็น pantry ที่เอาไว้สำหรับเก็บของใช้ประมาณนึงหรือจะเป็นมุมกินกาแฟยามเช้า
ค่ะ
มีตู้เย็นไว้ให้อันหนึ่งด้วย
อืม
ซึ่งมีตู้เย็นข้างบนก็ดีนะ บางทีลูกๆหิวน้ำเย็นเนี่ยไม่ต้องลงไปชั้นล่างนะครับก็มีอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับที่ชั้นนี้จะมีห้องสำหรับ 2 ห้องนะฮะที่สามารถทำกิจกรรมครอบครัวได้
อืม
ผมพามาดูห้องแรกที่อยู่ตรงข้ามกันนี้ก่อนก็คือห้อง home theater นะฮะ
อื
ห้องเนี้ยเขาจะมีการตกแต่งมาให้ประมาณหนึ่งแล้วนะฮะติดม่านเป็น
ม
blackout ทึบๆไว้ให้แบบนี้ แล้วก็ผนังรอบๆห้องบางส่วนนะมีการบุเป็นวัสดุซับเสียงไว้ให้ด้วยนะฮะ
อ่าแอบสอบเสียงได้เลย
ใช่ แล้วก็พอเรานั่งเนี่ยยังไม่ทันดูหนังนะทุกคนที่ฝ้ามีทำเป็นแบบว่าท้องฟ้าจำลองเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆ
นี่ เออดาวระยิบระยับ
ระยิบระยับเลยนะครับ ห้องเนี้ยเขาจะเตรียมตัวเก้าอี้ดูหนังไว้ให้แบบเนี้ย 4ตัว
อืม ค่ะ
แต่ถ้าใครมีสมาชิกเยอะกว่านั้นเป็นลูกเล็กเนี่ยก็อาจจะเติมพวก bean bag ได้
อ่านอนดูสบายสบาย
ใช่ แล้วก็ทีวีที่เขาติดตั้งมาให้อ่ะเป็นทีวี
ใหญ่มาก
ไซส์ใหญ่มาก 85 นิ้วนะฮะ ก็สามารถมาดูหนังเป็นอีกห้องหนึ่งของกิจกรรมครอบครัวได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
อ่ะถ้าเราเดินออกจากห้อง theater room อันนี้เลี้ยวขวาไปเนี่ย ก็จะมีทางซ้ายมือที่เป็นห้องกระจกอันนี้
อ่ามองเห็นเลย
ห้องอันนี้ก็คือ จริงๆแล้วอ่ะเขาวางไว้เป็นห้องอเนกประสงค์นะแป้งอันนี้เขาวางเฟอร์หลวมๆไว้ก็คือเป็นแบบโต๊ะทำงานของคุณพ่อหรือว่าคุณแม่ยังมีพื้นที่ให้เราดีไซน์ปรับการใช้งานห้องนี้ได้
ค่ะ อืม
จริงๆจะทำเป็นห้องสอนการบ้านลูกก็ได้หรือว่าจะทำเป็นห้องออกกำลังกายก็ได้เนาะพี่ว่าวางเครื่องเล่นใหญ่ๆได้สัก2ตัวนะครับแล้วก็ด้านหลังแป้งอ่ะที่เราเห็นอันนั้นไม่ใช่ประตูนะทุกคนที่แป้งบอกตั้งแต่ชั้นล่างว่าบ้านหลังเนี้ยเขาจะมีห้องเก็บของพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะเนี่ยเป็นพื้นที่เก็บของที่ทางโครงการอ่ะ
อืม อ่าค่ะ นี่ อืม หลายบานเลยอืม
เตรียมไว้ให้เลยเก็บสามารถเก็บพวกเอกสารของใช้ได้ต่างๆทำให้ในบ้านมันดูเรียบร้อยด้วยหรืออย่างตรงข้ามห้องเนี้ยก็เปลี่ยนห้องเก็บของไซส์ใหญ่
อ่าห้องใหญ่เลยห้องนั้น
เผื่อว่าเป็นห้องเก็บของที่เก็บพวกกระเป๋าเดินทางลูกๆหรือว่าของเล่นลูกๆชิ้นใหญ่ๆอ่ะก็ไปเก็บในห้องนี้ได้
ค่ะ อืมบ้านจะได้เรียบร้อยอะนะคะ
ครับ
ทีนี้มาดูห้องนอนกันบ้างค่ะชั้นนี้เขามีทั้งหมด2ห้องด้วยกัน
ครับ
ซึ่ง sizing ของเขาเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะคะเพียงแต่แปลนเขาจะ flip กันนิดนึง
คือสองห้องอ่ะอยู่ตรงข้ามกันบางทีลูกๆเสียงดังก็ไม่รบกวนกัน
ใช่ คนละปีก เออแล้วก็ภายในห้องนะคะห้องใหญ่ทีเดียวมี walk in closet ในตัวพร้อมห้องน้ำแต่ว่าห้องฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะตกแต่งแบบดูแมนๆหน่อย
เป็นธีมเด็กผู้ชายนิดนึง
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องน่าจะธีมลูกสาวเนาะ
อ่ะพาทุกคนมาดูห้องนี้กัน
ซึ่งแป้งอะห้องชอบห้องนี้
ครับเขาแป้งเป็นผู้หญิงไงมันก็จะเป็นธีมลูกสาว
ไม่เพราะว่า สีสันของเขามันจะเป็นสีโทนสว่าง
อ่า
ดังนั้นภายในห้องมันก็จะดูโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ
สว่างเนาะ ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า sizing ห้องใหญ่มาก ตรงนี้วางเป็น queen size เนาะ แต่ว่าก็ยังเหลือด้านข้างค่อนข้างเยอะ
อืม
จริงๆจะเปลี่ยนเป็น king size ก็ไม่ได้ติดอะไร เพราะว่า space เหลือกว้างมากนะคะ
ใช่
แล้วก็ภายในห้องอันนี้เขาก็built-in เป็นชั้นเก็บของมาให้ค่อนข้างเยอะนะคะ
เออมี texture นี้ด้วยนะเป็น detail ที่ดูสวยงามนะ
เป็น slope นิดนึงทำให้ห้องดูแบบเหมือนห้องใต้หลังคาน่ารักน่ารักเนาะแล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยจะมีเหมือนเป็นพื้นที่สำหรับนั่งทำการบ้านนั่งอ่านหนังสือของลูกสาวได้นะคะ
เออน่ารัก อืม ครับ
แล้วก็ในห้องทั้งสองห้องเนี่ยเขาจะมีระเบียงให้ออกไปใช้งานได้เล็กๆนะคะ
อ่ะ
สามารถปลูกต้นไม้เพิ่มความร่มรื่นก็ยังได้ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะเขาก็มี
ครับ
walk in closet
อ๋อมีเหมือนกันนะมีเหมือน master ของคุณพ่อคุณแม่นะ
ใหญ่ทีเดียวนะพี่ปั้น
โหลูกสาวเนี่ยจุใจเลยอ่ะเยอะมาก
ทำเป็นตู้เสื้อผ้าสี่ฝั่งได้เลย แล้วก็ภายในห้องน้ำนะคะ
อืม
อันนี้จะตรงกับเป็นอ่างล้างมือพอดีนะคะแล้วก็ฝั่งนึงเนี่ยจะแยกเป็นโถสุขภัณฑ์
ครับ
แล้วก็ฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นโซนอาบน้ำซึ่งกั้นกระจกไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือโครงการ The Welton พระราม 3 นะครับกับบ้านเดี่ยวพร้อมตกแต่งตัวอย่างหลังสุดท้ายของโครงการนี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจบ้านหลังนี้นะครับสามารถติดต่อทางเซลล์เพื่อนัดหมายเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างของจริงดูด้วยตาตัวเองได้ครับ
ค่ะหรือถ้ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเรากันได้เช่นเคยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของพวกเราทาง YouTube รวมถึงทางช่องทางอื่นๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ The Sneak ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ